นี่มีพริกสดที่เราใส่ไปด้วยนะครับ แล้วก็มีกากหมู หอม หอมมากครับเวลาหอมแดงโดนน้ำมัน ที่เราเอาไปผัดนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาทำเมนูง่ายๆกันครับ อันนี้จะเป็นกากหมูที่เราเจียวไว้เนาะใช้ไฟเบานะครับ พอเหลืองหอม แล้วก็ใส่หอมแดงไว้นะครับ คนจะชอบ บางคนชอบกระเทียมก็ใส่กระเทียมก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผม ใส่หอมแดงมันก็จะหอมไปอีกแบบนึงนะครับ จะเป็นข้าวข้าวผัดเนาะง่ายๆพอใส่หอมไปแล้ว ก็ตามด้วยไข่เลยนะครับ บางคนก็จะใช้เป็นไข่เป็ดก็ได้นะครับ ไข่ไก่ก็ได้ครับ อันนี้ที่บ้านมีไข่เป็ดเนาะเมนู เมนูนี้เชื่อว่าหลายคนก็เคยได้ทานกันมาก่อนเนาะ แต่ก็ไม่ได้กินนานแล้วครับ วันนี้เลยมาลอง ลองทำดู พอไข่เริ่มสุกเซ็ตตัวดีแล้วก็เติมน้ำปลาลงไปนะครับ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลนิดนึงนะครับ ผงชูรสนิดนึงครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ
กลิ่นเริ่มหอมแล้วครับ
แล้วก็ต่อด้วยข้าวที่เราข้าวสวยเนาะ เป็นข้าวเย็น แล้วผมจะเพิ่มพริกไปด้วยหน่อยนึงนะครับ เวลากัดมันก็ได้แบบหอมๆพริกด้วย ใครไม่ชอบใส่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะพริก <laughs> ถ้าแบบเด็กเด็กทานอะไรเงี้ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ คลุกเคล้าเลยครับ หอมครับหอมกลิ่นพริกเลยครับ เราลองชิมชิมรสชาติกันสักนิดนึงครับ อืม หอมหัวหอมนะครับ น้ำมันหมู ความเค็ม พอดีนะครับ นะครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับ ปิดไฟเลยครับ เรียบร้อยครับจัดเสิร์ฟใส่จาน เดี๋ยวมาลองชิมมันดูนะครับ นี่มีพริกสดที่เราใส่ไปด้วยนะครับแล้วก็มีกากหมู หอม หอมมากครับเวลาหอมแดงโดนน้ำมัน ที่เรา เอาไปผัดนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ อื้อหือ ตอนเราปรุงก็ ถ้าทำทำใหม่ๆก็อย่าเพิ่ง ไปใส่พวกความเค็มความหวานอะไรเยอะนะครับ ถ้าเกิดมันยังขาดอยู่นะเราค่อยๆเติมไปดีกว่าที่มัน เค็มไปแล้วหวานไปแล้วมันจะแก้ไม่ได้นะครับ วิธีการปรุงคือเราชอบแบบไหนกินรสไหนแล้วก็ปรุงตามรสที่เราชอบครับ อื้อหือ เวลาเคี้ยวโดนพริก มีความหอมความเผ็ดมันจะทำให้ให้ให้มันเราไม่ค่อยเลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเกิดทำให้เด็กทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับถ้าเกิดเด็กเขากินเผ็ดไม่ได้ แต่นี่คือเป็นวิธี เราก็เอามาปรับแปลงปรับเปลี่ยนตามที่เราชอบเอานะครับ ก็ถ้าเกิด เมนูนี้ถ้าเกิดทุกคนชอบก็ อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ